จุนโตะเอาปลวกมาให้ไก่กินค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กกิน
เห็นบ่ลูก
ไก่กุ๊กกุ๊กกินปลวกค่ะ กินปลวก ไก่กุ๊กกุ๊กกินปลวก
ถามมันดิ สนุกกินไหม สนุกอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
ไก่กุ๊กกุ๊กกินปลวกค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กกินปลวก อ่ะ โยนมา มาฝั่งนี้ลูก โยนมาฝั่งนี้ มันอยู่ข้างหลังเนี่ย เอามาข้างหลังหนูเนี่ย โยนมา
ถ้าบ่ไปเอา บ่คิดว่าสิมาให้เฮาเห็น เห็นคนหนึ่งอยู่ทางนั้น
ช่วยยายเอาปลวกให้ไก่กินค่ะ ไก่น้อยมันชอบกินปลวกค่ะ ไก่น้อย
เยอะไหมลูก
มา มันอยู่ข้างหลังเลย หันมา หันมาฝั่งนี้
เอาวางลง
เออ
โยนไปใหญ่เลย เจ้าไก่น้อยอร่อยนะ โอ้ย กินมันหลังแล้วนะ เห็นไหม อร่อยไหม ไก่อร่อยหรือเปล่า
นี่คือปลวก ปลวก ปลวกเอามาให้ไก่กิน
ไก่น้อย มันมีปลวกสำหรับไก่น้อยต่างหาก ถ่ายออกกันลงไป ถ่ายลงไป ถ่ายลงไปนะคะ แล้ว ลงไปข้าวหมูอยู่ไว้กัน
นี่คือปลวก จอมปลวกที่ยายมาแต่นา มาให้ไก่กิน
แม่ว่าเก็บไปจ้าเลย เดี๋ยวเอาปลวกไว้หน้าบ่ค่อยพอพ้นปลวกไว้น้อย บ่ไว้เฮาจะเสีย เฮาไปเอาเฮาค่อยคนให้ ไม่ใช่จะตายได้หรอนะ หาขาดไปหน่อย นี่เว้ย อันหมาตัวที่ปล่อยเอาไปผูกไว้หน้าแล้ว แล้วจะปล่อยมากัดตัวนึงไหนเนี่ย เออ มันบ่ไหวแล้วไผนะ พาก้อนบ่หาตัวแม่กัดตายเบิด กัดหัวแม่ตายตัวนึง
ได้จักบาท
<laughs> เอาเท่าไร 8,000 หนึ่งเอา
ผู้ใด
เอาหมื่นกว่าหนึ่งตัวคนออกเนี่ย
เออ เอาว่า20,000ถึง
โอ้ตี แม่นว่ามันดอกน้อยให้เขาหาอยู่มื้ออื่น
สิได้บ่สิหอมผมไปหาซื้อหนี้ก่อน มันสิถอดไปนี่
บ้านสว่าอสมมาอีกแล้วถ้าบ่ได้กิน3,000กว่าพุ่น
นี่หน่อยสองคนเนาะ
สองคนคือกัน ก็ไปนาเฮ็ดคู่กับลองซองลองซองเลย ญาติว่ามีอย่างนี้ก็มีเงินซื้อของกิน ตายไปเฮาก็บ่ได้อิหยังดอก แล้วไต่ขอจังซั่นล่ะเหลือหนี้เหลือสินก็พอได้ปันกันใช้
มันเดียวกับใคร มันเดียวกับใคร
เงิน200,000 300,000 400,000มันสิบ่ยังอยู่ติ สิเบิดคักบ่แน่ปานนี้ติ ยายก็สิจ่อยลงอีกเด้อ จ่อยลงอีก
มันต้องดึกดื่นอยู่ติ